เนาะที่เป็นอธิบายความสัมพันธ์ในครอบครัวในแบบเชิงเส้นนะคะ นักศึกษาจะเห็นว่าตรงนี้จะมี boundary ก็คือมีขอบเขตจะเป็นเส้นไข่ปลา ก็คือเป็นจุดไข่ปลาที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเป็นเส้นทึบอันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน โอเคฉันกับพี่ชายก็เมื่อกี้ศรีสกุลเนาะ กับพี่ชายสมบัติก็มีความสัมพันธ์กันใกล้ชิด แต่แม่กับฉันอาจจะมีปัญหาเริ่มมีปัญหาก็ไม่ชัดเจนและอาจจะเคยสนิทกันนะพ่ออาจจะเข้าข้างฉันกับแม่อาจจะอยู่ฝั่งเดียวกันเรียกว่า coalition เนาะ coalition ก็คือเหมือนกับเป็นพรรคเป็นพวกกันนะคะ แต่ว่าอาจจะมีแม่เริ่มมีปัญหากับแฟนก็เลยทำให้ยังไม่ค่อยชัดไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ก็ได้นะ อันนี้คือวิธีการแปลเฉยๆอาจารย์พยายามแปลให้ฟังสำหรับเส้นของตำราฝรั่งมีเขียนเนาะแต่ว่าก็ไม่นิยมเหมือนกัน ก็คือนิยมเป็นแผนผังครอบครัวเช่นกัน แต่ให้รู้ว่ามีนะ คราวนี้อีกฝั่งหนึ่งของพ่อพ่อก็จะสนิทกับลุงมากกว่าเนาะลุงคนนี้คือใครอ่ะอาจจะเป็นลุงตีลุงลุงที่ที่ที่คุณพ่อเขาสนิทด้วยก็คือเป็นใครนะที่ที่ในผังครอบครัวเมื่อกี้น่าจะเป็นคุณลุงที่ทำงานโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรก็จะพูดเข้าข้างกัน อันนี้เป็นกลุ่มเข้าข้างกันเนาะแล้วก็จะเห็นว่าเออจะมีการแยกกันสำหรับชัดเจนอยู่ในของขอบเขตของที่บ้าน อันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะสำหรับของการแปลผลของแบบเชิงเส้นนะคะ เราก็สามารถคิดได้แต่ว่าอาจารย์อธิบายว่าอย่างที่บอกเนาะไม่นิยมเท่าไหร่แต่ทำให้ดูนะ อย่างไรก็ดีทั้งหมดของปวงของวันนี้นะคะ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งให้ดูว่าวัตถุประสงค์ของเรามีอะไรบ้างอีกสักคลิปหนึ่งเนาะะถ้ามีคำถามก็ทักมาได้นะจ๊ะ